ที่วัดเชตวันนี้ พระพุทธเจ้าก็ได้แสดง มงคล38ประการ เสวนาจะพาลานังบัณฑิตาจะเสวนา ปูชาชปูชนียนังเอตมังคารมุตตมัง บูชาบุคคลที่ควรบูชา เว้นบุคคลที่ควรเว้น คืออย่าไปคบคนพาล เสวนา จะพาลานัง บัณฑิตาจะเสวนาก็คือให้คบแต่บัณฑิต แต่บัณฑิต เราก็จะได้พบ เป็นชีวิตที่ มีความอุดมสมบูรณ์ ก็ มาตาปิตุ ปัฏฐานัง เราก็ มีมารดาบิดา เพราะว่า พ่อแม่ก็เป็น พระในเรือน เป็นเพื่อนในบ้าน เป็นอาจารย์ผู้อบรมสั่งสอนเป็นพระพรหมผู้ลิขิตชีวิต เป็นกัลยาณมิตรตลอดกาล เมื่อมีกินอย่าลืมถิ่นที่เคยอยู่ เมื่อรอบรู้อย่าลืมครูที่เคยสอน เจอรักแท้อย่าลืมแม่ที่เคยกอดนอนคลายทุกข์ร้อนอย่าลืมธรรมที่นำทาง นั้นเราอย่าลืมพ่อแม่อย่าลืม ผู้ให้ ทุกสิ่งทุกอย่างแก่เรา เราควรที่จะดูแลท่าน ปฏิบัติท่านจนกว่าที่ท่านจะสิ้นลมหายใจไป เมื่อสิ้นลมหายใจไปแล้วก็ได้ ปฏิบัติ ทำบุญกุศลให้ท่าน อันนี้ก็เป็น เรียกว่า สิ่งที่มาตาปิตุอุปัฏฐานัง พุทธดูแลพระพุทธเจ้า นี่ตัวน้อยมันก็มานี่ไม่หนาวเลยเนี่ย เพราะนั้นก็ เราก็จะได้ มี เรียกว่า เป็นมงคลแห่งชีวิต ก็ เป็นสิ่งที่ เป็นผู้ที่ได้รับธรรมะ ในมงคล38ประการนั้นคือว่าเป็นมงคลที่ประเสริฐมงคลที่ดีและเราได้ ปฏิบัติได้ทำ มันก็จะทำให้เรานั้น อยู่ในโลกปัจจุบันก็อยู่อย่างมีความสุข ชีวิตหลังความตายก็มีแต่ความสุข นั่นก็ถือว่า เป็น สิ่งที่สำคัญที่เราควรที่จะ ศึกษาควรที่จะได้ปฏิบัติ ในมงคล38ประการ เป็นมงคลที่ พระพุทธเจ้าบอก แก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ถ้าใครปฏิบัติแล้วจะมีแต่ความสุขความเจริญ เรามาพื้นที่ก็ทำให้เต็มที่ทำให้ สมบูรณ์ในส่วนที่ เราจะทำ ส่วนที่เราจะได้ ให้มัน ยิ่งยิ่งขึ้นไป ในครั้งพุทธกาลก็ คือว่า ประชาชนมาฟังธรรมก็ สำเร็จได้หลายพันหลายหมื่น ก็ด้วยบุญบารมีที่เขาสั่งสมมา เหมือนกับบัวที่มันพ้นน้ำ พอได้แสงแห่งพระอาทิตย์มันก็เบ่งบานได้อันนี้ก็ชั้นใด คนผู้มีบุญสั่งสมไว้ก็ เมื่อได้มาฟังธรรมได้มานั่นก็ รู้แจ้ง บรรลุธรรมได้ง่าย นี่มันก็เป็น ส่วนที่เรา จะได้รับรู้ ได้เห็น แล้วก็ก่อนที่ลมหายใจจะสิ้นไปก็ ให้ทำ เต็มที่